สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็ขอมาพบกันในเรื่องของพเจ้าในมีราชบรมกษัตริย์ตามเดิมวันที่แล้วมาจบลงว่าบรรดาเทวดาบนสวรรค์เช่นดาวดึงสเทวโลกต่างประชุมกันสรรเสริญความดีของพเจ้าในมีราชบรมกษัตริย์ นล้นก็เรียกพระเจ้าเมรีเนมิราชแบบพระอาจารย์เพราะว่าบรรดาเทวดาทั้งหมดลูกหลานที่รักคนที่จะเป็นเทวดาได้เนะี่ยเขาต้องส่งความดีเขาไม่ที่ไปน,นั่งอิจฉาสิยาชาวบ้านไม่ได้ไปนินทาชาวบ้านไม่รุกรานชาวบ้านไม่ทำชาวบ้านให้เดือดร้อน ก็เพราะอะไรเพราะว่าเทวดาทุกคนคนทุกคนก่อนที่จะไปเป็นเทวดาก็ต้องทำใจของตนให้เป็นเทวดาสี่ก่อนเมื่อก่อนว่าการตายที่จะเป็นเทวดานั้นไม่ได้เอาร่างกายไปคนที่จะเป็นเทวดาได้หนึ่งต้องมีจิตดีเพื่อเรียกว่าฮีริละโอตปะ อายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วว่าจะทำตัวให้เดือดร้อนเช่นการค่มเหงชาวบ้านทำร้ายร่างกายเขาด้วยใจร้ายก็ดีการลักการขโมยการคดการโกงทำบ้านเมืองให้จีหายายป่วงก็ดีสร้างความเดือดร้อนให้แก่บคุคคลทั้งหลายด้วยการ ที่ตนเองมีตัวจิตทุจริตทะเยอะทะยานก็ดีเยือแย่งความรักของบุคคลอื่นก็ดีบากเสียคือพูดเท็จพูดคำหยาบยุยงแต่แข่งแสให้ชาวบ,บ้านเขาแตกล่าวกันยุทางโน้นให้แตกกับทางนี้ยุทางนี้ให้แตกกับคนโน้อนอย่างนี้ก็ดี ไม่ใช้วาจาที่ไรประโยชน์การดื่มสุราเมรัยมีจิตใจโหดร้ายอย่างนี้ไปเป็นเทวดาไม่ได้คนที่จะเป็นเทวดาได้ต้องเป็นคนมีใจดีมีอารมณ์ดีมีจิตชอบสงเคราะห์ที่มีความรักคนรสัตว์เหมือนกับรักตัวของเราเองมีการสงสารเกื่อกูกลในเขามีความสุข ใช้วาจาอ่อนหวานชื่นบานใช้วาจาที่เป็นประโยชน์การกระทําทุกอย่างก็หวังประโยชน์ในส่วนรวมไม่ได้เห็นแกตัวไม่คตไม่โกงใครไม่โมเมาในชีวิตของตนไม่ถือว่าตนเป็นคนชฉ่นหลายกว่าคนอื่นแม้ก็ไม่ดื่มสุราเมรไรยันนี้เป็นตน้น เรองความว่าคนที่จะไปเป็นเทวดาได้ค็หนึ่งทานการให้มีการให้ทานมีการรักษาศีลมีอารมณ์ใจดีไม่คิดประทุษร้ายไม่ทำลายประโยชน์ของคนอื่นทั้งกายวาจาและไม่คิดโดยใจอย่างนี้คนทุกคนตายแล้วเป็นเทวดาได้ ที่มีคนเขานินทาหรือว่าลวงปู่ว่าเป็นลัทธิวิมานนั่นแหะความจริงลุงปู่มีลัทธิอย่างนี้จริงๆเขาไม่ได้นินทาเพราะว่าลวงปู่อยากให้ล,ลูกหลานทั้งหมดเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วก็มีวิมานตั้งแต่ยังไม่ตายเทวดานี่ก็แปลว่าผู้ประเสริฐ คือไม่คิดระทุจร้ายใครมีเดชก,การเกื้อกูลมีความรักสิ่งกันและกันมีความกตัญญูรู้คุณของบิดามารดามีความกตัญญูรู้คุณของครูบาอาจารย์มีความกตัญญูรู้คุณคาาาคต่ณณอผู้บุก<ม>เการะคุณกับเราแล้วเราก็ตอบสน,นองท่านด้วยความดีคือว่าท่านแนะนํอย่างไหนทาอย่างนั้น แต่ต้องระวังครูเลวๆก็มีคําว่าครูนี้ต้องหมายความมีความประพฤตีหนึ่งไม่โสบุรีสองไม่ดื่มยาเสพติดเช่นสุราย,ยาเมาเฮโรอีนสามไม่มีใจร้ายมีแต่ความเมตตาปราณีสี่ไม่คดไม่โกงไม่หลอกลวงใครห้าไม่ยื้อแย่งความรักของผู้คนอื่น หกพูดแต่ความจริงมีวาวิวาจาอ่อนหวานส่งเสริมความสามาัคคีไม่ทำลายประโยชน์และก็ไม่ดื่มสุราเมรัยเป็นต้นคนประเภทนี้เป็นครูจรึงควรเคารพถ้าครูที่มีความประพฤติเลวสามกว่านี้นั่นถือว่าคนที่เป็นครูเลว โยงถือเอาแต่วิชาความรู้ประพฤติโยงยาประพฤติตามบุมคคลผู้เป็นครูนั้นได้ของความเลวนี่หลวงป,ปู่พูดตรงไปตรงมานะฉะนั้นท่านในมีเลาาท่านเป็นครูชั่นดีคนที่ปฏิบัติตามท่านจึงมีใจเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วท่านก็มีวิมานเป็นที่อยู่คือบ้านของท่านมีความสุขคําว่าวิมานนี่หมายว่าบ้านนั้นมีความสุข มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งกันและกันหาการขัดเคืองซึ่งกันและกันไม่ได้บ้านนั้นบ้านนั้นก็เป็นบ้านวิมานคนนั้นก็เป็นเทวดาคําว่าเทวดาแปลผู้กระเสริฐคือประพฤติด,ดีประพฤติชอบหลวงปู่ยากะให้ลูกหลานทุกคนเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วก็มีวิมานตั้งแต่ยังมีชีวิต โดยที่จิตของเราคิดแต่ในด้านของความดีวาจาก็พูดดีกายกระทำก็ทำดีอย่างนี้เรียกว่าเทวดาคนเขาเรียกว่ามนุษย์เทโวร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นเทวดาเป็นว่าท่านที่บอกว่าอัตารยลงปู่เป็นคนเป็นนักรัฐที่บมานแต่ท่านก็บอกว่า เห็นเขาบอกว่าเป็นลิงหรือว่าเป็นหมีก็ไม่ทราบดีนะเขาเขียนว่าเป็นหมีนะเขาไม่เขียนว่าเป็นหมานะบุญโตเสซะแล้วแลเรื่องนี้อย่าไปดำหนิทีเตียงเพราละลูกหลานที่รักเป็นธรรมดาของชาวโลกที่พระพุธทธเจ้ทาทรงตรัสนัตถิโลเกออนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลก ถ้าเขานินทาว่าร้ายเราแต่ถ้าเราไปโกรธเขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าเราเลวกว่าคนพวกนั้นดังน,นั้นเมื่อเขาเขาว่าอะไรกับเราก็ตามถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงจงอย่าโก,กรธเขาถ้าเราโกรธเขาเราจะเลวกว่าเขาแต่สําหรับเขาจะเลวหรือไม่เลวเป็นเรื่องของเขาแต่เราอย่าเลวเกินกว่าเขาไปแล้วกัน วันนี้ก็มาคุยกันต่อถึงเรื่องของพระเจ้าเนมีราชต่อไปว่าเมื่อพระเจ้าเนมีราชบำเพ็ญทานอยู่อย่างนั้นมาวันหนึ่งพระองค์ทรงดำริว่าทานกับพรหมจรรันท์คำว่าพรหมจันท์นี้แปลว่ามีความระพฤติอย่างพรหมคือไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ไม่ร่วมรักกันในสาถานะสามีภัญญาท่านสงสัยว่าการสองอย่างนี้อย่างไหนจะดีกว่ากันเมื่อทรงดริแล้วพระองค์ก็ทรงเกิดความสงสัยเมื่อการให้ทานกับทรงพระมจรรย์คือรักษาโบสถนี้อะไรมันดีกว่ากันแน่ แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะตัดสินใจได้เพราะว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าไม่มีเป็นสมัยที่ว่างจากพระพุทธเจ้าก็จึงเล็ดหนักใจอยู่ตลอดเวลาน่าคิดติดตรองไม่ตกลงในขณะเดียวกันนั่นเองท้าวสก,กะเทวาราชคือพระอินทร์เทวดานีิทรู้ใจคน,นัลนโลกหลานที่รักเพียงแต่เราคิด เขาก็รู้แล้วว่าเราคิดดีแลือคิดชั่วถ้าเราไปทำดีทำชั่วที่ไหนเทวด,ดาก็รู้เพราะว่ามีสภาพเป็นทิพย์นี่เทวด,ดายอย่างแท้นะถ้าเทวด,ดายอย่างพวกเราหมายความ่ามีจิตดีคิดดีทำดีเนี่ยพูดดีคนอื่นเขาคิดเรายังไม่รู้เรารู้แต่เรื่องของเราเป็นอันวาาสกะเทวาราชมาทรงทราบถึงข้อวิตก ของพระเจ้าในมีราชบรองกษัตริย์ที่นั้นยังได้ทรงนำริที่จะมาแก้ข้อข้องใจของพระเจ้าในมีราชให้หายมิตกพระองค์จึงได้สเสด็จจากดาวดึงมามาทับอยู่บนอากาศเปล่งรัศมีสว่างสวัยพวยพุ่งขง้าไปสู่พราะว่าที่บรรทมของพระเจ้าในมีราชคำว่าบรรทมหมายถึงนอน เวลานั้นพระเจ้าเนมิลาธัานนอนอยู่ท่านก่อนนึกนึกแล้วพระอินทร์ท่านก็นมามาลอยในอากาศถ้าเปล่งแสงให้เราไปกระทบตาแสงสว่างคลุมประสาทขอาพระเจ้าเนมิลาชแล้วเข้าไปในห้องนอนด้วยพระเจ้าเนมิลาชทรงทอดเนตรคำว่า,าทอดพระเนตรหมายมองดูและเห็นเห็นรัศมีมองดูเห็นรัศมีโผล่พุ่งเข้ามาอย่างนั้น ก็ทรงทราบว่านี่จะต้องเป็นรัศมีของพระเท้าสกฤเทวราชคือพระอินแน่จึงมีพระดำรัสว่าข้าแต่ข้าวสกฤเทวราชรงทรง,สงแสดงรัศมีให้ช่วงโชดมากมาณที่นี้เพื่อประสองค์อันใดพระเจ้าค่ะเท้าสก,กะคือพระอินท์ได้กล่าวว่าหม่อมฉันมาที่นี่ ก็เพื่อจะแก้ความข้อข้องสงสัยในปัญหาต่างๆซึ่งพระองค์ยังสงสัยอยู่แต่หากว่าพระองค์มีพระราชประสงค์จะถามอะไรกับหม่อมฉันก็ขอให้ถามมาได้หม่อมฉันพร้อมจะตอบลูกหลานฟังให้ดีนะจ๊ะเวลานี้พระเจ้าในวีราชกำมังจะถามพระเจ้าในวีราชทรงพอพระทย ยังไม่ผู้แก้ข้อสงสัยในเรื่องที่กำลังดำบิอยู่ยังได้ทรงตัดถามว่าข้าแต่เท้าสักกเทวราชข้าพระบาทมีความสงสัยว่าระหว่างทานกับหมจรรันนี้อย่างไหนจะมีนิสงมากกว่ากันพระเจ้าข้าลูกหลานอย่าลืมนะคำว่าการประพฤติหมจร,รัน ประพฤติอย่างพรหมพรหมนี่ท่านอยู่องค์เดียวถ้าไม่มีพัญญาและคําว่าพรหมก็หมายความไม่มีเพศไม่มีผู้หญิงผู้ชายอย่างที่พระบวชเ็าเรียกว่าพรหมจันทร์ก็เพราะว่าอยู่คนเดียวแต่พระนี่ไม่แน่นะครอกบ,บางทีกายของท่านเป็นพรหมจันทร์แต่ใจไม่ใช่พรหมจันทร์ก็มีเห็นผู้หญิงสาวมายักคิ้วเหลียวตาอย่างนี้ไม่ใช่พรหมจันทร์ มีความโลภในลาบสการะอย่างนี้ไม่ใช่พรหมจรรย์มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างนี้ไม่ใช่พรหมจรรย,ย,ย,ยร์หมายความเป็นพรหมจรรย์แต่ตัวแต่ใจไม่ใช่พรหมจรรย์พรหมจรรย์นี้เขามีโอุเบกขาเฉยๆพอใจแต่สร้างความดีพอใจในการสงเคราะห์ไม่มัวเมาในลาบศยรรเสริญสุข นี่พระมีพระทีะ่บดนี่มีภาพคือมีกายเป็นพรหมจรรย์แต่ใจไม่แน่นักบางท่านก็เป็นพรหมจรรย์จรงิงๆบางท่านก็เป็นพรหมจรรย์ปลอมมาคุยกันต่อไปท้าวสกาเทวราชจึงตรัสว่าข้าแต่สมมติเทพคำว่าสมมติเทพก็หมายความว่าพระเจ้าในมีราชนะถึงแม้ว่าจะเป็นคนแต่น้ำใจของท่านเป็นเทวดา ยึงเรียกว่าสมุติเทพคือเป็นเทวดาโดยสมมติตามที่หั้งปู่กล่าวมาแล้วลูกหลานจงรับทราบไปนะเพ่งกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นสมมติเทพบุคคลที่เกิดมาในตระกูลของกษัตริย์ก็เพราะว่าประพฤติพรหมจรรย์อย่างต่ำบุคคลได้เกิดเป็นเทพ,พเจ้าคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ประพฤติพรหมจรรย์อย่างกลาง บุคคลที่ถึงความบริสุทธิ์ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์อย่างสูงสุดคําว่าพรหมจรรย์อย่างต่ําก็หมายความว่ามีการรักษาโวสถศีลวันพระหนึ่งบางวันพระละครบ้างบางทีก็วันพระละสามวันบางทีก็วันช่วงหนึ่งเจ็ดวันคือก่อนวันพระสามวันหลังวันพระอีกสามวันแล้วก็วันพระอีกหนึ่งวันรวมไปเจ็ดวัน อย่างนี้เขาเรียกว่ารักษาภรมจันทร์อย่างต่ําสําหรับภรมจันทร์อย่างกลางก็หมายถึงว่าทําฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าพรมจันทร์อย่างกลางเรื่องฌานสมาบัติลูกหลานจะพิ่งรับฟังเลยนะเพราะว่ามันเรื่องมันยาวเอาแค่อย่างที่เราทำจิตให้เป็นสมาธิที่เขาเรียกว่าจเจริญสมถา,าวิปัสสนา ระงับความชั่วของจิตให้จิตตั้งอยู่ในความดีแต่จิตยังไม่ปรารบพนิขานเพ่งกล่าวต่อไปว่าสำหรับท่านที่บทถึงความบริสุทธิ์ก็เขราไปพฤติพรมจันทร์อย่างสูงสุดคำว่าพรมจันทร์อย่างสูงสุดก็หมายความจิตตากิเลสเป็นพ้าอรหันอย่างนี้เรียกว่าพรมจันทร์อย่างสูงสุดพระอินทร์เพ่งกล่าวต่อไปว่าการเป็นพรมไม่ใช่เป็นของง่ายๆ เพียงแต่จะนึกวิงวอนอ้อนวอนขอให้ขอให้เป็นผู้ที่จะได้เป็นพรหมทำเพียงเท่านั้นไม่มีความหมายการที่จะเป็นพรหมนั้นต้องเป็นคนไม่มีเย่าเรือนหมายความไม่มีผัวไม่มีเมียถ้ามีผัวมีเมียก็เลิกเป็นผัวเป็นเมียกันซะชั่วคราวอยู่ด้วยกันได้ไม่ต้องไม่ต้องจากกันแต่ว่าไม่ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยา ไม่ประครับประคองไม่แต่ต้องการซิ่งกันละกัน <c oughs> อย่างนี้ถือว่าอยู่อย่างพรมถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันก็ไม่ยุ่งกันในฐานะสามีภรรยาเรียกว่าเป็นคนไม่มีเย่าเรือนต้องบำเพ็ญตับะสม่ำเสมอเคือทรงฌานเป็นปกติอย่างนี้จริงจะเป็นพรมได้แล้วก็เวลาจะตายก็ต้องเข้าฌานตาย องค์อัมรินเทวราชได้พันนาต่อไปว่าการที่จะประพฤติพรหมจรรย์เป็นของมีคุณมากเพราะว่ามีคุณมากหมายว่าการบริจาคทานนั่นเรื่องเปรียบเทียบไม่ฟังว่าการประพฤติพรหมจรรย์นะั้นมีประโยชน์และมีคุณมากกว่าการบริจาคทานมากซึ่งจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยคือคุณค่าสูงกันมาก กษัตริย์ทั้งหลายที่แล้วแล้วมาได้บริจาคทานเป็นการใหญ่แต่ก็ไม่สามารถจะร่วมพ้นจากการท่องเที่ยวอยู่ในกามกิเลสได้เลยหมายความว่าการให้ทานของก็สรย์นะให้ทานมากแต่เพียงแค่ทานอย่างเดียวตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทบดาในกามาวาจรสวรรค์มีนางฟ้ามากมาย เรียกว่าอยู่ในการมกิเลสเขายังยุ่งอยู่ในกิเลสแกลา่าไปว่าบุต่อไปว่าบุคคลไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวหมดสนุกหมดความรื่นรมถ้ามีเพื่อนก็มีความสนุกมีความรื่นรมแต่ก็ไม่ได้ปีติอันเกิดจากวิเวกบุคคลเช่นนั้นถึงจะมีพระกระซับมหาศาลเสมอในองค์อมริน หมายความมันจะมีสมบัติมากเสมือนเหมือนกับพระอินทร์ก็ชื่อว่าเป็นคนเข็นใจเพราะได้รับความสุขได้อาศัยคนอื่นนี่หมายความว่าคนที่ยังยุ่งอยู่ในการมกิเลสยังมีผัวมีเมียกันอยู่จะมีความสุขได้เพราะอาศัยผัวหรือเพราะอาศัยเมียนี่ท่านบอกว่าเหมือนคนจนยังต้องอาศัยคนอื่นมีความสุข ท่านกล่าวต่อไปว่า้าท้าวสกกาได้อ้างถึงบรรดาดาบทหลายท่านที่ไปพึติปรมจันทร์ท่านสูงแล้วก็ล่วงพ้นจากการมกิเลสเมื่อเกิดในพมโลกได้รับความสงบอันเป็นสุขจริงๆและพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องที่ปรากฏแก่พระองค์เองมาให้ทราบคําว่าปรากฏแกพระองค์เองมานี่หมายความเป็นเรื่องของพระองค์เอง ท่านเลห้ฟังจะจบแล้วไม่จบก็ไม่ทราบนะเรื่องมียว่าครั้งก่อนยังมีแม่น้ำชอว่าสีทาอยู่ในระหว่างภูเขาทองสองลกูกเป็นแม่น้ำลึกและใสอะไรอะไรก็ตกลงไปไม่ลอยให้ใสมากไม่มีอะไรจะลอยได้มานใสจัดกันน้ำละเอียด มาตกลงไปแล้วจะจมทันทีแม้แต่แววหางนกยุงที่เป็นของเบาที่สุดก็ยังจมภูเขาทองสองลูกนั้นมีสีเหลืองเหมือนกับไฟไหม้อ้อยสว่างไสวยอยู่ตลอดเวลาบนพื้นฝั่งแม่น้ำมีต้นกฤษณนาส่งกิ่นหอมอบอุ่น มีทั้งกฤษณาชาติที่เป็นดอกและเป็นผลนักพท์จำนวนหมืน่นอาศัยอยู่นาที่นั้นแล้วก็ได้สำเร็จอภิญญาสมามบัติท่านเหล่านั้นไม่ติดในรถมีความสุขอยู่กับชานสมามบัติฟังเรื่องท่านต่อไปหลวงปู่ไม่ขัดคอแล้วตอนนี้มีนักพทร,รูปหนึ่งเหาะมายังเมืองพาราณสี ออกเที่ยวเินาบาทไปถึงประตูบ้านปรหิตุปรหิตมีความเลื่อมใสในความสงบในความเรียบร้อยของท่านนี่บนท่านเข้าไปในบ้านแล้วก็จัดอาหารถวายปรหิตถามว่าพระคุณเจ้าอยู่ที่ไหนนักพรตท่านนั้นตอบว่าอาตมาอยู่บนฝั่งแม่น้ำสีทาระหว่างภูเขาทองในป่าหิมาพานโน้น คำว่าบุเขาทองนี่เป็นบุเขาทองคําจริงๆนะไม่ใช่บูเขาทองเยาวาสเกตท่านบริรุยิตจึงถามว่าพราะคุณเจ้าอยู่รูปเดียวหรือท่านนักพรษท่านนั้นก็ตอบว่าอาตมาอยู่ด้วยกันมีจํานวนหมืน่นและท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้สําเร็จอภิญญาสมาบัติท้งนั้นคําว่าอภิญญาในลูกหลานที่รักก็มีฤทธ แสดงฤทธิ์ได้เหาะเหินดนากาศได้มีหูทิพย์มีตาทิพย์ระลึกชาติได้อย่างนี้เป็นตน้นสำหรับโรหิตได้ฟังก็รู้สึกเรื่อมใสในคุณสมบัติของนักพรตเหล่านั้นคิดอยากจะเป็นนักพรตบ้างจึงถามว่าพระคุณเจ้าจะพาเข้าไปเจ้าในที่นั้นแล้วบท่านได้หรือไม่ท่านนักพรตที่นี้ตอบว่าท่านราชบุรุษ อาตมานี้ไม่สามารถจะบทให้ท่านได้ท่านบริหิต์จึงถามว่าถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าจะทูลลาพระมหากษัตริย์ในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะนิมนต์พระคุณเจ้ามาที่นี่จะสําเร็จไหมเมื่อท่านนักพรตได้รับคาได้ฟังคํานั้นแล้วเ,เปลว่าท่านนักพเิต ได้รับคำหมายความว่าถ้าวันลาจาราชการก็บทให้ได้ถ้าไม่ลาจาราชการนี่บทไม่ได้ท่านบรหิตจึงได้เข้าไปเฝ้าพระราชาในเช้าวันนั้นแล้วกราบทูลว่าขอเดชะพระบารมีปกเกล้าข้าพระพุทธเจ้าขอกราบถวายบังคมลาออกจากราชการเพื่อบทพระเจ้าขา่า พระราชาจึงตัดถามว่าท่านอาจารย์ทําไมท่านอาจารย์จะบวชสล่ะหมท่านบริหิตจึงกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าเห็นโทษในการมคุณไเห็นอานิสงส์ในการบวชเพื่เจ้าข้าจึงอยากจะบวชพระราชาจึงในสดตัดทงตัดว่าดีแล้วท่านอาจารย์ถ้าท่านอาจารย์เห็นอย่างนั้นก็ลาออกได้ สำหรับครอบครัวไม่เป็นไรฉันจะรับภาระทุกอย่างเชื่อเกื้อกูลให้มีความสุขขอท่านอาจารย์ยังบวชเถิดแต่ว่าเมื่อบวชแล้วแล้วก็ามาปลดฉันบ้างนะอย่าหนีกันไปเลยท่านบอวีก,ก็ดีใจที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้บวชจึงได้ถวายบังคมลากลับบ้านเรียกบุตรพัญญามาพร้อมหน้ากันแล้ว ทีนี้ส่งสอนให้ประพฤติในความดีความชอบเมื่อแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มอบสมบัติทั้งหมดให้เตรียมบริขารเพื่อบริชาไว้คอยท่านักพรตสำหรับท่านนักพรตเมื่อได้ไปสู่บ้านของพรโรหิตท่านพระฤหิตก็จัดอาหารถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วทีงได้เรียนให้ทราบว่าบัดนี้ ได้รับพระบรมราชานุญ,ญาตให้บวชได้แล้วครับอพระข้าก็ผมควรจะปฏิบัติรปะการใดจึงจะเป็นนักพรตได้ทั้งนักพรยจึงได้บอกว่ามาเถิดไปกาตมาแล้วนักพรก็พาท่านบริโิตไปสํานักของท่านจัดก,การบวชให้เมื่อบริโิตโบทแล้วไม่นานก็ได้ส้นเดชฌานอภิญญาสมาบัติ นักพปุโรหิตหมายความท่านบรหิตที่บวชนั้นเมื่อได้ฌานสมาบัติแล้วได้ปัญญาแล้วก็นึกถึงว่านึกถึงวันที่ตนเขาไปกราบทูลลาพระราชาเพื่อจะบวชราชาทรงในญาติต้มีพระดำรัตว่าเมื่อบวชแล้วให้ไปเฝ้าพระองค์บ้างขึ้นไปโปรดบ้างนักพรตบรหิตองค์นั้นจึงตกลงที่จะไปเฝ้าพระราชา จึงได้เข้าเวลานักพรตอื่นๆแล้วก็เหาะไปเมืองพาราณสีเอาเที่ยวบูริบาติจนจนถึงประตูพระราชวังรักลูกหลานที่รักวันนี้ไปจนแค่ถึงประตูก็แล้วกันอย่าเพิ่งเข้าเพราะมันหมดเวลาวันหน้ารับฟังกันใหม่ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกหลานที่รักบนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี